หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่59สารด่วนจากท่านปู่ ปราดโอสถแกห่อผ้าแล้วหยิบขนมดอกกุ้ยชิ้นหนึ่งส่งเข้าปากพลางแค่นเสียงใครคิดถึงเจ้ากันไม่มีลูกลิงเช่นเจ้าอยู่ด้วยข้าสบายใจยิ่ง เมื่อก่อนยามที่เขามุมานะศึกษาค้นคว้าวิธีปรุงยาอยู่คนเดียวหลายต่อหลายเดือน ก็ไม่เคยรู้สึกหงอยเหงามาก่อนแต่นับแต่รับศิษย์สุดท้องผู้นี้มา ก็เหมือนมีนกกระจอกคอยมาร้องจิบจิบอยู่ข้างหูทุกวี่วันครั้นห่างกันไปไม่กี่วันเขากลับรู้สึกไม่เคยชินอยู่บ้าง โดยเฉพาะยามค่ำคืนบ้านทั้งบ้านมีเขาใส่เขาอยู่ผู้เดียวช่างเงียบสงัดราวกับจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พาให้เขารู้สึกอ้างว้างเหลือกำลังพอได้ยินเสียงเจ้านกกระจอกอีกครั้งก็คล้ายว่าบ้านทั้งบ้านกลับมามีชีวิตชีวิวาขึ้นอีกครั้ง คนที่เจ้าพามาเป็นใครไว้ใจได้หรือไม่ปราดโอสถเกรงว่าลูกศิษย์ของตนจะถูกคนคิดไม่ซื่อหลอกลวง วิชาปรุงยาที่คนมักจ้องหวังให้เขาสอนนั้นไม่มีอะไรหรอก แต่วิชาเร้นลับที่ลูกศิษย์เขามีนี่สิไม่อาจเปิดเผยให้คนอื่นเห็นได้ง่ายๆเลย แม้ว่ากู้เย่จะรู้สึกว่าเรื่องนี้มีเส้นสนกลในอยู่เหมือนกัน แต่ตอนที่ซื้อตัวน้าเหยียนมา นางก็ป่วยหนักเจียนตายแล้วจริงๆคงไม่มีใครยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อเข้าถึงตนกระมังและต่อให้เป็นแผนร้ายเพื่อเข้ามาเล่นงานตนกู้เยี่ยก็ไม่อาจทนเห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตาได้ เมื่อชาติภพก่อนเจ้าก้อนน้ำแข็งเคยบอกว่านางใจอ่อนเกินไปจุดอ่อนนี้อาจทำให้นางมีภัยถึงชีวิตได้แต่นางรู้สึกว่า ในฐานะหมอและนักเภสัชคนหนึ่งหากเมินเฉยต่อชีวิตคนเห็นคนกำลังจะตายแต่ไม่ช่วยเหลือละก็จะรักษาคุณค่าอะไรได้อีก ปราดโอสถให้ลูกศิษย์เล่าเห่าตุการตอนซื้อแม่ครัวมาให้ตนฟังโดยละเอียดถึงแม้จะหาช่องโหว่ไม่เจอ แต่เขากลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเขาอดกำชับกับนางไม่ได้ว่า ต้องระมัดระวังอย่าได้ประมาทไป เจ้าอยู่ในห้องเดียวกับนางก็คอยสังเกตนางให้มาก เมื่อเห็นศิษย์รักพยักหน้าอย่างว่าง่ายและรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะเขาถึงยิ้มได้ข้าเดาไว้แล้วว่าวันนี้พวกเจ้าจะต้องกลับมาค่ำมืดแน่ จึงให้ป้าจางของพวกเจ้าทำกิบข้าวไว้เยอะๆหน่อยอยู่ในกระทะยังร้อนๆเลยอีกหม้อหนึ่งเป็นน้ำร้อนกินข้าวเสร็จแล้วก็รีบอาบน้ำพักผ่อนกัน ตกดึกปราดโอสถก็ยังไม่วางใจนอนพลิกไปมาข่มตาไม่ลง เขาลุกขึ้นเขียนจดหมายลงแถบกระดาษและปล่อยพิราบสื่อสารไปในเช้าตรู่วันต่อมาเนื้อความในจดหมายก็ไม่แคล้วเป็นเรื่องให้หลิงเจเวียเฉินตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลังของแม่ครัวผู้นี้ ท่านอาจารย์พิราบสื่อสารของท่านบินกลับมาแล้ว มิใช่ว่าท่านลืมให้อาหารมัน มันถึงได้บินกลับมาขออาหารหรอกนะ กู้เย่กินโจ๊กหมูร้อนๆแกล้มกับผักดองเค็มในบ้านและกินแป้งม้วนลายนึ่งหนึ่งนุ่มๆหอมๆลงไปอีก2ก้อน น้าเหยียนพักผ่อนเพียงคืนเดียวแม้ร่างกายจะยังไม่หายดีแต่กลับลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดเพื่อทำอาหารเช้าง่ายๆอย่างโจ๊กหมูใส่ผักปวยเล้งและแป้งม้วนลายนึ่งไส้งาต้องกล่าวก่อนว่า ฝีมือทำอาหารของน้าเหยียนยอดเยี่ยมจริงๆขนาดอาหารเรียบง่ายเมื่อผ่านมือนางกลับทำออกมาได้รสชาติไม่ธรรมดาแม้แต่คนเลือกกินอย่างกู้เยี่ยยังไม่เจอจุดใดให้ติเลย ฝ่ายปราชญ์โอสถแม้จะยังไม่ไว้ใจนายเหยียนแต่กลับแย่งยื้อโจ๊กกับลูกศิษย์อย่างไม่ยอมแพ้เลยสักนิด เมื่อแย่งมาได้ก็ก้มหน้าซดโจ๊กอย่างไม่กลัวลวกปากลวกคอครั้นได้ยินศิษย์กล่าวเช่นนี้เขาก็เงยขึ้นมองเห็นพิราบสื่อสารตัวหนึ่งเกาะอยู่เหนือกำแพงบ้านจริงๆน่าแปลกพิราบสื่อสารที่ตำหนักเร้นวิญญาณฝึกฝนให้ส่งสารรายงานการศึกไม่เคยทำงานผิดพลาดมาก่อน เหตุใดถึงได้ย้อนกลับมากลางคันปราชญ์โอสถไม่สนใจเรื่องแย่งลูกศิษย์กินแล้ว เขากวักมือเรียกนกพิราบสื่อสารบนกำแพงนั่นทว่าต้องคอยเก้อนกพิราบไม่ขยับไม่แยแสยังคงส่งเสียงร้องกุ๊กกรูอยู่ที่เดิม กู้เยี่ยหัวเราะจนข้าวแทบกระเด็นออกจากปากท่านอาจารย์พิราบสื่อสารคงโกรธไม่อยากสนใจท่านแล้วกระมัง ข้ารู้แล้วระยะนี้ท่านคงจะหักเสบียงของมัน มันถึงได้หยุดงานประท้วงแน่ๆมาเจ้าพิราบน้อยพี่สาวจะให้เมล็ดข้าวโพดเจ้าเองมาหาพี่สาวนี่มา จะว่าไปก็แปลกพิราบสื่อสารตัวนัวตัวนั้นร้องกุ๊กกรูอยู่สองครั้งจากนั้นก็กางปีกกระพือโผล่มาเกาะบนมือกู้เยี่ย ฮ่าฮ่าท่านอาจารย์พิราบสื่อสารของท่านทรยศนายเสียแล้วกู้เยี่ยหัวเราะชอบใจยิ่ง ปราชญ์โอสถสังเกตดูอย่างละเอียดแล้วจึงส่วนหน้าบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่พิราบที่ข้าส่งไปเมื่อเช้า ไม่ใช่ของท่านหรือเช่นนั้นในหมู่บ้านชิงซานยังมีใครฝึกพิราบสื่อสารให้เชื่องเช่นนี้ได้อีกเล่า กู้เยี่ยอบพิราบตัวนั้นเบาๆแล้วพลิกมองไปมาพิราบตัวนี้มิใช่สีขาวล้วนจริงๆด้วยที่ท้องของมันมีขนสีเทาแซมอยู่ เจ้าเปิดจดหมายที่ขามันออกดูก็จะรู้แล้วไม่ใช่หรือ ปราชญ์โอสถซดโจ๊กหมูหมดชามในคำเดียวเสร็จแล้วก็ลูบท้องปูดยื่นของตัวเองไม่ได้กินอาหารรสชาติถูกปากเช่นนี้ตั้งนานเลย กู้เยี่ยลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วอาจารย์ก็รับนกพิราบตัวนั้นไปแกะเอาม้วนแถบกระดาษออกมาปราชญ์โอสถอ่านได้เพียงสองบรรทัดสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมไปทันตา กู้เยี่ยหุบยิ้มสนุกสนานเมื่อครู่กลับถามออกไปว่าท่านอาจารย์เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ เก็บข้าวของพวกเราต้องรีบออกเดินทาง ปราชญ์โอสถยัดจดหมายใส่มือของลูกศิษย์แล้วก้าวฉับๆกลับห้องไปจัดเสื้อผ้าสำหรับผลัดเปลี่ยนก่อนจะหิ้วกล่องยาออกมาอีกครั้ง กู้เยี่ยคลี่กระดาษออกอ่านบนนั้นเขียนเพียงข้อความสั้นกระชับว่า เยี่ยรีบเชิญอาจารย์เจ้ามาช่วยชีวิตที่ด่านชายแดนเร่งด่วนอย่างยิ่งจากนั้นนางก็มองดูชื่อที่ลงท้ายกู้เสี่ยว ท่านปู่บาดเจ็บคงไม่ใช่ฝืนร่วมศึกอีกหรอกนะไม่ถูกสิทธิ์ยาที่ให้ท่านปู่พกไป แค่ดื่มเพียงอึกเดียวก็ไม่บาดเจ็บจนถึงตายแล้วท่านปู่ยังเขียนจดหมายได้คนที่ต้องไปช่วยจึงไม่น่าใช่เขาแต่อาจจะเป็นท่านแม่ทัพผู้เฒ่าซึ่งเป็นผู้มีพระคุณ กู้เยี่ยไม่มัวคิดให้มากความรีบพุ่งเข้าห้องตนเองไปหิ้วกล่องยาใบใหญ่ที่ใช้ปิดบังอำพรางฐานะของตัวเองออกมา แล้วจึงไปจูงล่อสองตัวจากเพิงม้าก่อนจะออกจากบ้านก็ไม่ลืมหันมาสั่งน้าเหยียนว่าถ้าพี่ชายข้ากลับมาจากบนเขาแล้ว ท่านช่วยบอกเขาว่าข้ากับอาจารย์ไปรักษาคนไข้ที่เมืองเหยียนเฉิงอีก10 วันไม่ก็ครึ่งเดือนก็กลับมาแล้วช่วงที่พวกข้าไม่อยู่รบกวนท่านช่วยดูแลพี่ชายข้าด้วย แม่นางโปรดวางใจเรื่องนี้เป็นหน้าที่ที่ข้าควรทำอยู่แล้วน้าเหยียนเห็นว่าเป็นเหตุเร่งด่วนจึงรีบรับคำแต่ในใจใคร่ครวญอยู่ว่าต้องรายงานเรื่องนี้ให้เจ้านายรู้หรือไม่ จริงสิอาการป่วยของท่านหายดีกว่าครึ่งแล้วก็ไม่ต้องกินยาที่ท่านหมอผู้เฒ่าจัดให้แล้วนะ ข้าให้ยาลูกกลอนขวดนี้ไว้ ท่านกินวันละ3 ครั้งครั้งละ2 เม็ดไม่เกิน3 วันอาการของท่านก็จะหายท่านตัดเย็บเสื้อเป็นหรือไม่ในบ้านมีผ้าและนุ่นอยู่ ท่านตัดชุดให้ตัวเองไว้เปลี่ยนสัก2 ชุดก็ได้พวกข้าไปหลาเรื่องที่บ้านฝากท่านดูแลด้วย เหยียนชิวถงมองส่งกู้เยี่ยในดวงตาปรากฏแววซาบซึ้งใจนางซึ่งเดิมทีรู้สึกขัดเคืองภารกิจครั้งนี้ในที่สุดก็เปลี่ยนความคิดใหม่ แม่นางกู้เร่งร้อนออกจากบ้านเช่นนี้ยังไม่ลืมห่วงอาการเจ็บป่วยของแม่ครัวคนหนึ่งทั้งห่วงว่าจะมีเสื้อผ้ากันหนาวหรือไม่ช่างเป็นแม่นางน้อยที่จิตใจดีงามจริงๆ การช่วยชีวิตคนไม่ต่างจากดับเพลิงไม่อาจารย์และศิษย์เร่งเดินทางให้เร็วที่สุดเพื่อไปยังตัวตำบลความเร็วของล่อเทียบกับม้าอาชาในกู้เยี่ยจึงมีความคิดที่จะเสี่ยงไปเคาะประตูร้านจี้หมินถังดู โชคดีที่ไปจิ้งเซวินยังไม่ได้ไปจากตำบลเล็กๆนี้เขาและผู้ติดตามล้วนขี่ม้าเร่งเดินทางมาจากเมืองเหยียนเฉิงม้าของพวกเขาแม้ไม่อาจนับว่าเป็นยอดอาชาหมื่นหลี่แต่ก็แข็งแรงกว่าล่อมาก อาจารย์และศิษย์ค้างแรมที่ร้านจี้หมินทั้งหนึ่งคืนจากนั้นก็ขี่ม้าออกเดินทางตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง หลายปีมานี้ปราดโอสถขึ้นเหนือล่องใต้ไปทั่ว จึงรู้ทางไปด่านชายแดนเช่นกันทั้งสองเคี่ยนแส้เร่งม้าระหว่างทางยังเปลี่ยนม้าถึง2 ครั้งสุดท้ายก็ถึงด่านจวินหลางภายใน3 วัน เวลานี้บนท้องฟ้ามีหิมะเกล็ดใหญ่โปรยปรายปลิวว่อนลมอุดรพัดพรูพาหิมะม้วนตลบประดุจขนห่านปะทะเข้ากับใบหน้าของกู้เยี่ย นางเหลือบตาขึ้นมองซากต้นไม้เหี่ยวแห้งและบ้านเรือนทรุดโทรมค่อยๆถูกหิมะขาวปกคลุมทับถมช่างว้างๆถึงเพียงนี้ ทนอีกเดี๋ยวเดียวข้างหน้านี้ก็คือด่านจวินหลางแล้วเสียงของปราดโอสถเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเพราะเขาถึงวัยโรยราแล้ว การเร่งเดินทางต่อเนื่องหลายวันทำให้เขารับไม่ไหวโชคดีที่ศิษย์รักของเขาติดตามเคียงข้างมาด้วยยามที่ต้องหยุดพักนางก็จะกุลีกุจอหาแหล่งที่ค้างแรมและเตรียมข้าวน้ำให้เขาด้วยตัวเอง เขาย่อมไม่รู้ความในใจของกู้เยี่ยหากไม่เตรียมด้วยตัวเองจะใส่ยาคลายเหนื่อยล้าลงไปในน้ำในอาหารได้อย่างไรเล่า ใช่แล้วถ้าหากไม่มียาของกู้เยี่ยอย่าว่าแต่ชายชราวัย70 ปีผู้หนึ่งเลยต่อให้เป็นชายหนุ่มแข็งแรงกำยำให้ขี่ม้าตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำทุกวันก็ไม่มีทางรับไหว กู้เยี่ยฝ่าลมหิมะหนักหน่วงทอดมองไปสุดสายตาที่เขตชายแดนอันห่างร้างความเจริญและความพลุกพล่าน มีกำแพงเก่าคร่ำธรรมดาตั้งตระหง่านอยู่ไกลๆดูราวกับคนชราผู้ผ่านมรสุมมาโชกโชนผู้หนึ่งประหนึ่งว่าได้ยืนหยัดผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานมาหลายร้อยปี กำแพงปราการโบราณด่านจวินหลางยังคงสูงตระหง่านท่ามกลางลมพายุเปรียบดั่งนักรบผู้เฝ้าปกปักรักษาเขตชายแดน คอยพิทักษ์คุ้มภัยให้ประชาราษฎร์ภายด่านได้อยู่อย่างสงบร่มเย็นตัวกำแพงดำมืดของด่านจวินหลางนอกจากเต็มไปด้วยกลิ่นอายเรียบง่ายเก่าคร่ำผ่านคืนวันมาอย่างโชคโชนและกรำศึกมานับไม่ถ้วนแล้วยังมีประกายแสงวิบวับจนน่าตกใจดั่งกระบี่รอวันชักออกจากฝักชวนให้คนมองแล้วหยุดฝีเท้าลง หยุดตรงนั้น เจ้าเป็นใครท่ามกลางลมหิมะทหารเฝ้าประตูนายหนึ่งยืนปักหลัก เมื่อเห็นว่าอาจารย์และศิษย์มุ่งหน้ามาก็ร้องถามเสียงเฉียบ ท่านปู่ข้าคือกู้เซียวเขาส่งสารเรียกให้พวกข้ามากู้เยี่ยลงจากหลังม้าตรงหน้าประตูแล้ววิ่งไปที่ด้านข้างม้าของปราดโอสถเพื่อช่วยประคองอาจารย์ลงจากหลังม้า ครั้นนางเห็นสีหน้าของอาจารย์ไม่สู้ดีก็รีบทำท่าว่าล้วงหยิบถุงหนังใส่น้ำออกมาจากอกเสื้อแต่ความจริงแล้วหยิบออกมาจากในห้วงมิดท่านอาจารย์เหนื่อยแย่แล้วใช่หรือไม่ค่อยๆดื่มน้ำก่อน ปราดโอสถรับถุงหนังไปดื่มน้ำอุ่นอึกอึกอึกแล้วอึกเล่าน้ำนี้กรอกมาจากในโรงเตี๊ยมตั้งแต่เช้าฝ่าลมหนาวมาทั้งวันก็ยังเก็บความร้อนได้อยู่ แต่ปราดโอสถไม่สนใจจะสืบหาสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเขาดื่มน้ำหมดไปครึ่งถุงถึงรู้สึกได้ถึงความอุ่นภายในท้องที่แผ่ซ่านไปทั่วกายแขนขาที่แช่ไอหนาวจนยึดแข็งกลับมาขยับคล่องแคล่วได้อีกครั้ง ท่านหมอที่ขุนพลกู้เชิญมาเปิดประตูเร็วเข้ารีบเชิญคนเข้าไปเร็วทหารที่ท่าทางเหมือนรองขุนพลบำเพ็ญกระวกระดีลงมาจากด้านบนเพื่อเชิญทั้งสองเข้าไปในป้อมปราการ กู้เยี่ยซักถามข่าวคราวของท่านปู่อย่างทนรอไม่ไหวจากคำบอกเล่าของรองขุนพลผู้นั้นทำให้รู้ว่าท่านปู่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการสู้รบเมื่อครั้งก่อนตอนช่วยเหลือท่านแม่ทัพน้อย มีบาดแผลที่ผิวหนังเพียงนิดหน่อยพักรักษาตัวอยู่5 วันก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วความห่วงกังวลในใจตลอดทางที่นางมาถึงคลายลงได้ทั้งหมด คำพูดท่านปู่เชื่อถือมิได้เลยรับปากไว้ว่าจะไม่ออกศึกอีกแค่กับพริบตาก็โยนทิ้งเสียแล้วกู้เยี่ยโกรธกรุ่นกระทั่งได้พบกับกู้เซียวแล้วดวงหน้าน้อยๆก็ยังบึ้งตึงอยู่ เวลานี้กู้เซียวมีหรือจะสนใจเรื่องโอเอาใจหลานสาวเขาพุ่งไปตรงหน้าปราดโอสถราวกับลูกศรจับมืออีกฝ่ายขึ้นมากุมพลางกล่าวอย่างจริงใจ ท่านปราชญ์โอสถได้โปรดแสดงฝีมือพลิกฟื้นคืนชีพให้เป็นที่ประจักษ์ช่วยชีวิตท่านแม่ทัพผู้เฒ่าด้วยเถิด ไม่ต้องพูดพร่ำอะไรแล้วขอดูคนเจ็บก่อนค่อยว่ากันปราชญ์โอสถหิ้วกล่องยาของตนเดินตามกู้เซียวเข้าไปในเรือนหนึ่งภายในบ้านพัก กู้เยี่ยก็สะพายกล่องยาใบใหญ่รีบตามหลังท่านอาจารย์ไปไม่ห่างเพราะเกรงว่าจะถูกคนขวางไว้